วันอังคารที่ 15 กันยายน 2563 แรม 13 ค่ำเดือน 10 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานถือว่าดีมากๆเลยค่ะ คนที่ทำงานออฟฟิศถือว่าโดดเด่น ได้รับการยอมรับ มีความมั่นคงขึ้น ได้รับผลประโยชน์จากการทำงาน ส่วนคนที่ทำงานค้าขายหรือทำธุรกิจ ช่วงนี้สินค้าของคุณมีความโดดเด่น มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจนถึงระดับแนวหน้า หรือระดับประเทศได้เลยนะคะ สิ่งที่จะต้องทำก็คือ คุณต้องพยายามรักษาคุณภาพ รักษามาตรฐานของงานของตัวเองให้ดี เพื่อที่จะยืนระยะได้ในระยะยาว สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องงาน ขอให้อดทนค่ะ พยายามสร้างความเข้มแข็งขึ้นมาในจิตใจ เพราะตัวคุณเองลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆ มาได้ด้วยตัวเองตั้งหลายครั้ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองว่า คุณจะต้องผ่านมันไปได้ในที่สุดค่ะ การเงินค่อนข้างดีค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับคำพูด การแสดง สามารถใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์จะปังมากๆเลยนะคะ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นคนที่อายุห่างจากเรามากๆ หรืออาจจะมีคนที่ผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จัก ซึ่งก็ลองเปิดใจเรียนรู้คบหากันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ของมีคม หรืออาการเจ็บป่วยด้วยโรคประจำตัวที่เคยเป็นอยู่ มันจะเกิดอาการกำเริบกลับขึ้นมาอีกนะคะ โชคลาภ ถ้าเห็นตัวเลขอะไร หรือตัวเลขที่อยู่ๆมันสะดุดตาคุณบ่อยๆ ก็ให้ลองเล่นเลขนั้นค่ะ หรือถ้าไม่รู้จะไปหาเลขจากไหน ก็ลองเล่นเลขน้ำหนักตัวเองก็ได้นะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 3 และเลข 7 ค่ะ